ต่อไปตั้งอกตั้งใจสดับรับฟังพระธรรมเทศนาเรื่องกรรมเรื่องผูกนะครับ พระมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวลังอาญาจทา สันติทัสสตาปราชคาจาติกา เตเสตุธัมมังอนุกัมพิมังปะจังอรธานังกะโรมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทัตวานัมปีสังคัสสติอทินกถาอัญญตลังธัมมนังอรัปปกเตสี กถาอันนี้พระพุทธเจ้าตนภาคเตาติโลกาจารย์พระก็ประลบซึ่งพราหมณ์ผู้หนึ่งอันเจ้าในเมืองสาวัตถี ผู้มีเข้าของสัมปติมากหลายพราหมณ์ผู้นี้ก็มีลูกชายผู้หนึ่งเป็นที่รักจำเริญใจยิ่งนักเจ้าว่าลูกชายผู้นั้นมีเปียที่มาเบียดเบียนตน อยู่มาบ่นานเต้าใดลูกพราหมณ์ผู้นั้นก็ถึงซึ่งอันตายไปหันแลในกาลเมื่อลูกพราหมณ์มันตายไปดังอัน อันมีความอะไรโศกตกมากหนักพราหมณ์ก็มาร้องลำให้ลักลำไรไปมา เพราะมีความทุกข์ขาบ่น้อยเหตุหลักลูกน้อยหาลูกน้อยตนตายก็จริงตาขตำเลิกซากส่งสการ นำไปเสียเผาเสียยังไปจาแล้วก็หาเสื้อปลาขัวใบตั้งเสื้อสาดไปไว้ในมนดกอันตกแต่งแปลงไว้